สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้าสบายดียามแลงๆ ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องผู้อยู่ต่างประเทศ สวัสดีจ้าพี่น้องทางฝั่งไทย ขอบคุณขอบคุณนำ FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะ เติมกำลังใจให้ป้าเม้าด้วยการกดไลค์กดแชร์
คนเดิน
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนี้จะพามาเบิ่งมาชมี
ไปด
ทางครอบครัวป้านวล
แอน
มาเบิ่งทาสี
น้อง น้องสะใภ้ก็ ท่าเลย
ทาเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
แต่ยังเดือดอะไร
เฉพาะตัวเฮือนด้านล่าง สีทาปูนเนาะสำเร็จแล้ว
เพิ่นว่ายังสิล้ำอีกอยู่
เพิ่นยังสิลำ
แม่น
สีส่วนที่เหลือนี่เพิ่นยังสิไว้ลำนี่เด้
ว่ายัง
คือขุนแท้เลย ขุนแท้เพิ่นบ่ทันตีเนาะ ว่าคันแม่นได้สาบทั้งนั้นพอดีได้ห้องนะ
แม่น
คันแม่นสาบห้องทั้งตัวเฮาสิบ่ต่อนะ
แม่น
ทั้งหลังตัวติดเฮานะเนาะ
โอ้ยสำเนียงก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆแล้ว
<laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆแล้วติ งามเลยได้เนาะเอื้อย
แม่น
งามเลยได้นี่
อันนี้จะเอาไปกั้นปลูกผัก
ฮะ
อันนี้เอาไปกั้นปลูกผัก ปลูกแล้วมันได้หน่อย
อันฮุบไปน่ะสิไปไว้ปลูกผัก
แม่น มื้ออื่นยังสิฮื้อใส่
อยู่ผู้บ่สวนตัวน่ะบ่
นี่ข่อยมาเห็นต้นอีกค่ะ
เฮ็ดสองสวนพอ
แม่น
โอ้คือเห็นหลายสวนแท้
เอาอัน เวลาลูกไปทำงานน่ะอยู่ว่างๆมันน่ะสิเบื่อสิเซ็งน่ะเห็นสวนพอได้ เบิ่งเล่น
ละเฮิงไปได้เขาสิได้ไปนี่
จักว่าหางานได้ก่อน
หางานได้ก่อน
แม่น
โตมีอันมีหนึ่งแผงเนาะที่เพิ่มเติม กะเหียบห้อยแล้วพี่น้องงามแล้วบาดนี้ หนึ่งแผงที่เพิ่มเติมพุ่น แผงถ่ายสุดแล้วเหียบห้อยหนึ่งสองสามสี่พอดีรวมเป็นสี่แผง ทั้งทิศเหนือ แล้วเป็นที่เหียบห้อยสีหวานแววเลย สวยงามมาก งามเลยป้านวล
แม่น ดูก็เย็นตา
แม่นสบายตา
สบายตา
ของเฮานี่เปี้ยงมาแล้วของเฮาเนี่ย <laughs> ของเจ้าสีหวานๆเนาะเอ้ย
เปลี่ยนสีหวาน สีเย็นตา
แต่สีเฮือนเฮานี่ห่วย สีเฮือนป้าเมานี่เปี้ยงเลยสายตาเพราะว่าเป็นสีส้ม ส้มออกแนวใดแหละ อันนี้สีฟ้าสีฟ้าอ่อนกับหวานๆเนาะ แล้วขอขอบบุญขอบคุณทั้งน้องเก็บจังหวัดอุดรธานี ที่ เมตตาเนาะซื้อสี ทาบ้านให้ป้านวล รวมนี่กะ
ขอบคุณขอบคุณน้องเก็บ
ขอบคุณขอบคุณน้องเก็บ ขอบคุณขอบคุณน้องเก็บ
ขอบคุณขอบคุณอันขอบมกขอบใจเด้อน้องเก็บ ที่สีซื้อสีมาทาเฮือนให้ <laughs> ป้านวลเป็นดอกพี่น้องเออเอออะอะ
เออ เอออะอะบ่คือน้องอาจเลยเนาะ
แม่น ขอให้ น้องมีสุขภาพแข็งแรง
อยู่เย็นเป็นสุข
คิดอย่างใดทำสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้ร่ำรวยร่ำรวย
เฮงเฮงปังปังเด้อหาเงินหาคำให้ถูกลอตเตอรี่อีกเด้อ ถือสีหลายๆเนี่ยนะ น้องเก็บ
ตามไปถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ
แม่นถือรางวัลที่หนึ่งในป้าเมาจังสิได้นำ ได้หลายๆเนี่ยเนาะอ้าวผู้ใดมาน่ะป้านวล ผู้ใดมาน่ะ
อุ้ยว่าจะได้ยิน
ไผมา
ว่าตาย
สบายดี จะมาแต่ไส มาแต่ไส บ่เท่าหน้าแบนจะมาแต่ไส เออ
เอาคอมไม่เท่าถามน่ะ
เอื่อย น้องสะไป น้องสะไป น้องสะไปเฮ็ดหยังเบิ่งโอ้ยสวนครัวเพิ่น ไปเจาะไปแจะ ส้มสวนครัวเลย เอ้ยกุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ เอ้ยเจ้าก็เอามาถมให้มันสีกว้างๆกว่านี้แน่
ไม่ไปนะ อยากขึ้นลูกอยากขึ้น
กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่อ้าวคือดื้อแท้ลูกบัดนี้ บ่ คือดื้อแท้สปาย ดื้อแท้เฮ้ย ไก่บางโตกับเขาลูกเขาคอนละเด้อ บรรยากาศยามแลงๆค่ำๆ เอ้า ป้าโทเพิ่นซื้อดินติ
แม่น
เพิ่นคือเอาลงตันทางตัวเองจ้ะ
อันเพิ่นบ่มีหม่องลงเด้
โอ้ยหั่นน่ะบ่ลงหน้าเฮือนเบื้องพี่
ลงหน้าเฮือนมันก็ไกล
โอ้ยเอ้ยมันบ่พอไกลดอก
เพื่อเพิ่นสุกเอา
สุขความสุขความ
เพิ่นว่าเพิ่นก็อันนั้น เพิ่นก็คนใกล้จะแล้วแหละ
เออ ใครกว่าตันทางเจ้าของตัว คนทั้งนักพัฒนา เส้นทาง สบายดีจ้า เอ้ยเฮาเลาะเมื่อก็เด้อ ฮะ บ่แม่นขี้ฝุ่นยังได้ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นควันรถ สร้างแสงเพิ่นส่วนดินออกจากคลองน้ำ เพราะว่าเข้าเจ้าเทยนี่มันตันคลองน้ำเนาะพี่น้อง ป้าเมากับแป้งคือกัน แป้งหักบ่ทันงามปานใด ส่วนที่มันล่นไปทับคลองนี่ส่วนออกไป ข้างนี้นะคลองงามแล้วมันต่ำแล้วข้าง แต่ข้างเบื้องนี่บ่มีคลองเลย <coughs> เขาเจ้าสิถมเป็นส่วงเป็นส่วงไปเนาะ ส่วงใดที่มันอันเป็นคุม น้ำเสาะเสียหายหลายเขาเจ้าก็สิถม แนมขึ้นไปหาเฮือนสาวแพงงามเลยบัดนี้ แนมเขาเฮือนป้าเม้ายังบ่งามปานใด แปลงบ่ทันแล้ว แปลงบ่ทันแล้วก็เลยบ่งามปานใด ปัดแปลงแล้วนี่ก็แหลมแล้วนะพี่น้องเนาะ แหลมเลย คือสิบ่คือปีวังใดนี่ดอกเนาะเพราะว่ามันหินลายนี่ตามป้าเม้าเบิ่ง นี่หินลายเนาะก็สิฟูขึ้น ก็สิเปื้อนแน่แต่ทำอิฐเนาะ ฝนตกไปเสาะไปเสาะมานี่มันสิ หินมันสิฟูขึ้นมันก็สิไข่แน่ เอาคลิปนี้พาเบิงพาส้มเท่านี้ก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ได้ทำคลิปอีกเอ้ยสบายดีบางเนี่ยบ่ยากบอก บางเนี่ยบ่ยากบอกเลยทำไมมันน่ารักอย่างนี้ทำไมมันน่ารักอย่างนี้นอนไอ้เจ้าหนึ่งเนี่ย หืม บางเนี่ยโอ้ย บางเนี่ยเพื่อนช่างเด้ ช่างพระเอกคอยเด้
เอาสนุก
บายบายลูกเอาบายบายก่อนพ่อกันคลิปหน้าบายบายป้าลุง บายบายป้าลุง บายบายพ่อกันคลิปหน้าเด้อ
บอดี้บายบาย
ใช้ดิวบายบายดิว
บายบาย
บายบาย
มาให้เลย